ขอกราบสวัสดีด้วยกันด้วยนะครับวันนี้พี่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอป Coinboss นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการถอนเข้า TrueMoney Wallet ลองดูแล้วกันนะฮะว่าจะสามารถถอนได้ไหมแล้วก็จะสามารถถอนได้จริงหรือเปล่านะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับเล่นได้เฉพาะ Android นะส่วน iOS นะครับไม่สามารถทำการเล่นได้นะครับ ไฟล์ไม่เยอะนะครับคนเล่นไม่เยอะด้วยนะครับเพิ่งเปิดตัวมานะครับสำหรับใครที่เคยเล่นไปแล้วนะทุกคน เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันนะทุกคนว่าถอนไปแล้วเท่าไหร่บ้างแล้วก็ถอนได้ไหมนะแบ่งปันข้อมูลกันหน่อยนะครับมาดูกันนะครับการเล่นนะทุกคนก็เหมือนแอปอื่นๆเลยนะครับเหมือนแอป AdBlock นะครับประมาณนี้ละกันเยอะอยู่นะครับตัวเกมคล้ายๆกันเลยนะครับมาลองดูกันว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมนะครับสำหรับใครที่ทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะครับการเล่นหาคะแนนของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการหาคะแนนกันก่อนนะครับให้เพื่อนนะครับทำการกดคลิกเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นทุกคนจะเจอรายชื่อแบบนี้โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวคะแนนเยอะนะ เพียงแค่เรานะทุกคนทำการกดคลิกเล่นเกมนะทุกคนเราก็สามารถรับคะแนนได้แล้วนะทุกคน1นาทีนะครับเราจะได้รับอยู่ที่11 คอยเฮ้ยเยอะนะทุกคนสูงสุดอยู่ที่703 คอยนะครับสูงสุดเลยนะก็จะลดหย่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะสำหรับใครที่ทำการดาวน์โหลดนะให้เพื่อนทำการกดคลิกที่ Play Now แต่ถ้าใครโหลดมาแล้วนะครับทำการกดคลิกที่รูปหัวใจนะครับหลังจากนั้นจะเจอแอปที่เราเล่นอยู่นะหลังจากนั้นทำการกดคลิก Play Now นะครับก็แสดงหมายความว่านะครับเพื่อนๆนะครับได้ล็อกอินนะครับเข้ากับเกมนี้แล้วนะหลังจากนั้นทำการกดคลิกเล่นนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะเปิดทิ้งไว้ก็สามารถรับได้เช่นกันเดี๋ยวเราจะไม่เล่นละกันนะ เดี๋ยวเราจะเปิดทิ้งไว้นะครับทำการกดคลิกออกกันก่อนอ่ะอยู่ในหน้าหลักแบบนี้เราจะไม่เล่นนะเราจะปล่อยทิ้งไว้มาลองดูแล้วกันนะครับว่าเราจะสามารถรับได้ไหมนะทุกคนในส่วนของการหาคะแนนเปิดทิ้งไว้เฉยๆนะครับเผื่อใครที่ไม่เชื่อนะก็รอไปเรื่อยๆนะทุกคนรอไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนอดทนรอหน่อยนะทุกคนมาดูกันว่าจะโผล่ขึ้นมาไหมแล้วก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรอยู่นะประมาณ1นาทีนะครับในการหาคะแนนนะครับบางคนนะครับอาจจะใช้อีกเครื่องหนึ่งในการเล่นนะทุกคนปั๊มก็สามารถทำการรับได้เช่นกันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นละกันนะทุกคนโอ้โหอดทน รอไม่ไหวแล้วทุกคนไม่มีเงื่อนไขอะไรมากนะถ้าเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะทุกคน ถือว่ารอแค่ ให้ครบ1นาทีเท่านั้นก็สามารถรับได้แล้วมารอลุ้นกัน โอ้โหว่าจะไม่เล่นแล้วทุกคนอดใจไม่ไหวเลยอ่ะค่อยๆเล่นไปนะทุกคนเพลินๆนะ ไส้กรอกอยู่ไหนวะทุกคนมีไหมไส้กรอกเอาตัวนี้ไปก่อน เฮ้ยทำไมไม่มีอ่ะอันสุดท้ายแล้วไส้กรอกมีไหม โอ้โหเฮ้ยทำไมไม่มีวะ โอเคนะครับนี่เราได้รับเพิ่มอยู่ที่4คะแนนแบบนี้นะนี่เห็นไหมรับเพิ่ม4คะแนนแบบนี้เดี๋ยวเราเล่นเอาใหม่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 ทุกคนเอาใหม่ เดี๋ยวเรากดออกแล้วกัน น่าจะได้นะอ่ะกดคลิกออกเอาใหม่เอาใหม่เล่นสักหนึ่งตาแล้วกันว่าคะแนนของเราจะโผล่ขึ้นมาไหม ทำการกดคลิกไปเรื่อยๆนะ กดคลิกรวมไปเรื่อยๆทุกคน รวมแบบไหนดีรวมไปเรื่อยๆรวมไปเรื่อยๆเอ้ยโอ้โหหมดอีกแล้ว เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเรากดออกแล้วกันนะครับการหาคะแนนก็ประมาณนี้นะเปิดทิ้งไว้ก็สามารถรับได้นะทุกคนอาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็ รอนะทุกคนมีการอัปเดตแน่นอนนะครับในส่วนของการหาคะแนนอาจจะมีจำนวนจำกัดก็ได้นะครับบางครั้งอาจจะไม่ได้สูงสุดอยู่ที่700อาจจะสูงสุดอยู่แค่100ต่อวันก็ได้นะทุกคนต้องรอติดตามแล้วกันมาดูกันนะทุกคนในส่วนของตัวแอป Coinboss และกันนะว่าเราจะสามารถหาคะแนนได้แล้วก็สามารถถอนได้ไหมตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเรียบร้อยนะทุกคนอยู่ที่4คะแนนแบบนี้ทำการกดคลิกออกมาลองดูกันนะเดี๋ยวผมจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่10บาทและกันเพราะตัวนี้นะครับในการถอนขั้นต่ำ10บาทจะถอนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับครั้งที่2นะครับจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่20 บาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ 2,800 คะแนนนะครับแล้วก็สูงสุดในการถอนเข้า True Money Wallet จะอยู่ที่เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอก่อนนะอยู่ที่ 70,000 คะแนนค่อนข้างที่จะเยอะน่าดูอยู่นะมาดูกันนะครับในการรับนะฮะก็ทำการกดคลิกทำการถอนนะครับให้เพื่อนนะครับทำการใส่เบอร์ wallet เข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมใส่ก่อนนะ ใส่ไปเลยทุกคนใส่ไปเลยนะ แล้วก็ใส่อีกครั้งนะครับเพื่อทำการยืนยันตัวตนนะครับหลังจากนั้นนะ เดี๋ยวเฮ้ยใส่ใหม่เดี๋ยวใส่ใหม่เรากดออกนะเมื่อกี้ ใส่เรียบร้อยนะครับก็ทำการกดบันทึกก่อนบันทึกนะครับจะมีคำว่าติ๊กถูกตรงนี้นะครับลองเช็คดูนะว่าเบอร์ของเพื่อนถูกหรือเปล่าทำการกดคลิกบันทึกนะครับจะเจอแบบนี้นะแน่ใจหรือไม่ว่าที่จะถอนนะครับ 1,400 คะแนนนะครับได้รับอยู่ที่10 บาทเข้า True Money Wallet ก็ทำการกดคลิกถอนนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอนเรียบร้อยมาดูกันว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมหลังจากที่เรารอไปสักพักนะครับประมาณ2นาทีนะตอนนี้เงินก็เข้าเรียบร้อยนะครับจำนวน10 บาทนะครับเข้า True Money Wallet นะครับเข้าเรียบร้อยแล้วนะได้รับอยู่ที่10 บาทจาก255 บาทนะครับชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะมาดูกันนะทุกคนในส่วนของประวัติการเงินนะครับหรือประวัติการถอนของเรานั่นเองนะครับจะเจอแบบนี้นะให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีขั้นตอนนะครับคุณได้ส่งคำขอนะครับหรือสร้างคำขอนั่นเองนะครับจำนวน10 บาท ขั้นตอนที่2นะครับเรากำลังประมวลผลในการจ่ายนะครับดูระยะเวลานะทุกคนไม่ห่างกันมากทุกคนระยะเวลาในการ รับเงินเข้า TrueMoney Wallet การจ่ายเงินของคุณเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะทุกคนประมาณนี้ละกันนะทุกคนมารอดูนะว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมรอติดตาม EP หน้าละกันสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้นะในส่วนการหาคะแนนก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ถอนไม่ได้ก็เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันนะว่าเกมนี้ไม่สามารถถอนได้หรือแอปนี้แอป Coinboss นะครับไม่สามารถถอนได้แต่ถ้าใครถอนได้แล้วเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันว่าถอนไปเท่าไหร่แล้วกันบ้างนะทุกคนแบ่งปันข้อมูลกันหน่อยนะเผื่อคนที่ดูแล้วไม่เชื่อนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ